สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ วันนี้จะมาขีดเส้นใต้นะครับในสิ่งที่ประธานเฟดนะครับได้แถลงต่อสื่อมวลชนนะหลังประชุม FOMC Meeting นะครับในมกราคม หกสิบห้า ที่ผ่านมานะอย่าเพิ่งตีความหมายผิดนะครับว่ามีนาคม หกสิบห้า เนี่ยนะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะมาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับนะผมได้ทำคลิปอธิบายนะถึงสิ่งที่นะประธานเฟดนะได้กล่าวเป็นถ้อยแถลงนะซึ่งมีความยาวนะพอสมควรนะแต่ผมขีดเส้นใต้ที่สำคัญมานะครับว่า ทางประธานเฟดเนี่ยก็มองว่าการพุ่งสูงขึ้นของผู้ป่วยจากโอมิครอนในไม่นานมานี้นะครับมันมีน้ำหนักต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาสที่หนึ่งนี้นะครับ นะอันนี้คือเรื่องแรกก่อนบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนในทางเศรษฐกิจอยู่นะครับ ประเด็นที่สองที่ขีดเส้นใต้ก็คือว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะขณะนี้นะครับดูเหมือนไม่มีความจำเป็นอย่างสูงนะที่จะต้องยังคงมีการสนับสนุนจากนโยบายทางการเงินอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่ประธานเฟดพูดนะ ก็จะตีความหมายก็คือว่า ก็จะลด คิว อี นั่นแหละ นะแล้วก็อาจจะมีแผนที่จะทำ คิว ที นโยบายตึงตัวทางการเงินก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายรวมถึงการลดขนาดของบัญชีงบดุลนะครับและประการที่สามนะครับที่ขีดเส้นใต้ก็คือว่านะมุมมองนะของเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงพูดง่ายๆคือการจ้างงานนะครับก็ยังไม่ได้เป้าแต่เขาบอกว่าแข็งแรงแต่ว่าปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่านะมันจะย่ำแย่ลงนะยังกินระยะเวลาอีกนะครับนะปัญหามันยังไม่จบง่ายๆนะครับการบรรลุ ถึงการลดขนาดของ balance sheet นะครับอันนี้คือประเด็นที่สี่นะการที่จะบรรลุถึงการลดขนาดของ balance sheet บัญชีงบดุลของเฟดเนี่ย นะอันนี้ก็เป็น อีกประเด็นหนึ่งนะที่มีแผนจะทำการตึงตัวทางการเงิน และการปรับลดขนาดบัญชีงบดุลเนี่ยจะเกิดขึ้นภายหลังจากกระบวนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะนี่คือสิ่งที่ นะเฟดพูดถึง นะครับและประเด็นที่ห้าที่ขีดเส้นใต้นี่ก็คือนโยบายทางการคลังเนี่ยนะทางเฟดก็มองว่ากำลังมีผลที่จะส่งเสริมสนับสนุนต่อการเติบโตในปีนี้นะครับในปีหกสิบห้าเนี่ยที่ลดน้อยลงนะมันที่ขีดเส้นใต้สำคัญสำคัญเนี่ยก็กล่าวได้ว่าเฟดเนี่ยมองเห็นความไม่แน่นอนสูงนะและสิ่งที่ประธานเฟดแถลงออกมาเนี่ย นะก็คือแถลงมานะทำให้เห็นว่านะเฟดเนี่ยดูเหมือนจะหรืออาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนะครับ นะเพื่อจะสู้กับเงินเฟ้อที่ยังคงสูงอยู่แต่ไม่รับรองนะอันนี้ต้องบอกว่าเปิดประตูเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมแต่ไม่ได้รับรองว่าจะขึ้นนะ และดูเหมือนว่า นะประธานเฟดเนี่ยก็มองสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ดีขึ้นนับตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ก็แปลว่าเราคาดการณ์ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ หกห้า เนี่ยเราจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อมกราคม หกห้า เนี่ยน่าจะยังสูงอยู่นะครับ แล้วหุ้นสหรัฐเนี่ย ก็ไม่ดีเลยนะมันตอบในสิ่งที่ทางประธานเฟดแถลงออกมาเนี่ยนะทิศทางส่วนใหญ่มันปิดต่ำลงนะในวันที่ประธานเฟดแถลงต่อสื่อมวลชนนะครับ ถ้าแปลความหมายก็คือว่าขนาดเนี้ย นะขนาดเนี้ยนะทางเฟดนะพยายามจะ balance หรือพยายามจะรักษาสมดุล ระหว่างฟองสบู่ ในสินทรัพย์ทางการเงินนะที่มาจากนโยบาย คิว อี นะพยายามรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจนะกับเจ้าเข็มที่จะมีมาทิ่มแทงมันน่ะ ก็คือเงินเฟ้อ นะแล้วก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะที่อาจจะเติบโตชะลอตัวลง หรือจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือไม่ คือการรักษาระหว่างนะสินทรัพย์ทางการเงินนะฟองที่เป็นภาวะ over value ฟองสบู่ที่นักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยพูดถึงกันอยู่กับเข็ม ตัวที่โอกาสจะทิ่มแทงฟองสบู่ให้มันระเบิดแตกออกเนี่ย ตอนนี้เฟดกำลังรักษาสมดุลนี้อยู่ แต่แน่นอนมันก็ทำให้นักลงทุนน่ะ มีความไม่แน่ใจ เพราะฟังจากสิ่งที่เฟดพูดมาขีดเส้นใต้ สี่ห้า ประเด็นเนี่ยเศรษฐกิจไม่แน่นอนนะเงินเฟ้อยังสูงอยู่นะจะลดนโยบายทางการเงิน คิว อี เตรียมทำ คิว ที นะจะลดนโยบายทางการคลังอะไรประมาณนี้นะครับมันส่งผลกับตลาดทุนตลาดหุ้นในเชิงที่ว่า นะ คิว อี มันทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นสูงขึ้นตอนนี้ดึง คิว อี ออกเตรียมที่จะปรับลดขนาดบัญชีงบดุลนักลงทุนกลัว ส่งผลมาที่ตลาดหุ้น นะที่ต่ำลงนะในวันที่ประธานเฟดแถลงข่าวนะครับเพราะฉะนั้นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถึงบอกว่ามันเหมือนเข็ม นะที่โอกาสจะจิ้ม พวกสินทรัพย์ทางการเงินนะพวกฟองสบู่ในสินทรัพย์ทางการเงินนะในหุ้นหรือแม้แต่ในอสังหาริมทรัพย์ นะหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นนี้นะครับต้องจับตาดูดีๆนะรวมถึงความตึงเครียดนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ นะว่าจะเป็นอย่างไรนะอย่าเพิ่งตีความผิดนะครับว่ามีนาคม หกห้าเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะครับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสามารถสมัครได้นะตามนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ